ขอถ่ายคลิปด้วยเดี๋ยวนะกับพี่ยศเนี่ย
ครับ
อ่า
มามา
มา
<laughs>
นี่มือชิมผมเองนะเนี่ย
ชิมด้วยกินด้วย
ครับผม
มาดูกัน
นี่สดไหมนี่
เนื้อเนื้อไม่สดเท่าไหร่
เอา
เนื้อเมื่อวานเนื้อเมื่อวาน ได้ทำได้
เอาไม่สดเชฟอันกินได้ไหมแล้วมันไม่สดอ่ะเชฟอัน
ได้ไหม
น่าจะได้
เออน่าจะได้อยู่ถ้าไม่เสียเงิน
แต่ว่าโอ้ไม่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 ที่จริงแล้วกินสุกกันแล้ว <laughs> ดูปกติลวกก็ได้
เออ
<laughs> ลวกก็ครับ เดี๋ยวนี้งดอยู่กินดิบ
เออ ผมผมเลยชอบคุณพูดไทยยังเลย
ครับครับผมครับผมครับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ชิมแบบ
อืม ครับ
เทพๆเลยวันนี้
อืม ครับ
คนชิมเรา
นี่ครับ อืม เป็นมังกร อุดรธานี นะครับ อันนี้
นะมากินก้อยเนื้อของร้านพี่ยศพินโยชื่อร้านอะไรครับ
<laughs> ครับ
เซียนเนื้อครับ
อ่าเซียนเนื้ออยู่อุดรธานี
อ่า อุดรธานีติดปตทบ้านถอนทางออกกุดจับ
อือหือ สดๆเลย
เราก็จะตีพวกนี้ให้มันเข้ากันก่อนนะ
อืม ไอ้อันไทย
คิดพ่อมองเขาเวียดเวียดนามแล้วกินเวียดนามแล้ว
โอ้ย
<laughs> เบิ้งยี่บ่เยอะเบิ้งยี่บ่
ลงก็เลย
<laughs> เป็นไง พุงจ้าแก้เลยบ่ฟันได้เพียสามเพียวบ่ ขาดเลยวะ ขัดขัด อ่า
มีน้ำจิ้มอยู่เหรอ อืม
หัวใจ ใจเย็นกว่าตับ
นี่หด
เราคั่วเอาดีกว่าคั่วเอาก็ได้ ถ้าไม่ชอบดิบอะ
ให้ ในอ่านภาคไหมพูดเป็นภาษาไทยเลยภาคเป็นภาษาไทย
ใช่เลย ฮันเนียว
อันนี้เรียกว่าอะไรในอ่าน
หัวใจหัวใจ
นี่ อ๋อหัวใจมีหัวใจด้วยเหรอครับ <laughs> หัวใจ
นะโอ้ยผมก็คนมีหัวใจนะ
เนี่ย
อ๋อหัวใจอันนี้คือ
แล้วนี่อะไรนี่อ่ะ
คันเทนา
คันธนาคันธนางัวเลย โอ้วันนี้ที่เต็นท์มังกรอุดรธานีครับขอบคุณเฮียเล่มากครับวันนี้
เอาเสียเล่ไม่ได้เอาไม่
ที่
ให้ได้ดิข่อยได้เดี๋ยวไม่
อ๋อเอออ๋ออ๋ออ่าวันนี้ที่มามาเยี่ยมเยียนแล้วเลี้ยงข้าวนะครับวันนี้เลี้ยงข้าวผมขอบคุณมากนะครับนี่ครับเต็นท์มังกรขายรถมือสอง อุดรธานีครับ
โฆษณาข่อยน้ำเนี้ย
ครับโฆษณาเลยครับ
เช่นเนื้อครับเช่นเนื้อ
เซียนเนี้ยนี่ครับผู้ที่สนับสนุนอีกอย่างนึงครับซื้อเนี้ยมา
เรื่อน
ที่นี่มาเห็นไหม
<laughs> ครับผม ครับ
อันนี้เนื้อมันไม่สดนะต้องบอกไว้ก่อนเนื้อเมื่อวาน มันโดนน้ำแข็งมา
อืม
มันอาจจะไม่สดแต่ว่าก็ใช้ได้ ไม่ถือแต่ไม่ เนี่ยเขาซับขาซับแขนเนาะ บ้างไว้เนี่ย <laughs> อันเดียวกันเนาะ
อืม
เราจะใช้เฉพาะส่วนที่ดีๆนะครับ เนื้อพลอยมากเลย
อืมกินสดได้ไหมนี่
ได้ครับได้ได้ได้ไอ้นั่นมันถือน้ำแข็งโอ้ถือนะ
อ่าเนี่ย
อันนั้นมันโดนน้ำแข็งนิดหน่อยครับ
อ่าอ่านลองชิมไหม
โอ้โหไม่ยังไม่กล้าครับ
บ่กินดิบบ่ค่อยเก่งบ่
ใช่ วัวคอยเก่งครับ ตะกี้กินนี่เรื่องพยาธิงานก็กินยาฆ่าพยาธิมาบางบางบ่กี่มื้อนี่
อ๋อยังออกมาเนี่ย
บ่มีหยังครับ <laughs> กินกันไว้เคยกินเนี่ยตะกี้
<laughs>
เนี่ยข่อยบ่มี พยาธิอ่ะ มันจะปรสิต นี่ แช่ไว้ปักไว้ก่อน
ผมว่านะ เนื้อร้านยศพินโยนะนายอัน
ครับ
นายอันกินนี้อร่อยกว่านะ
ข้าวเปล่าใช่ไหม
ข้าวไข่เจียวไข่ดาว
<laughs>
ออกจากเส้นผมไป
<coughs>
คลิปนายอันลง YouTube เนี่ยต้องยาวกี่นาที
ไปประมาณ เกือบยี่สิบนาทีครับสิบกว่านาทีใช่
อืม
อ๋อ
เบิ่งให้ตาแฉะไปเลย
เอาได้อยู่นะเดือนหนึ่งสามสี่พันนะ
อ่าท้ายท้ายนี่นะเดี๋ยวสัมผัสเนาะ อีกคลิปนึงเลย
อ่ะสื่อสารเลยค่ะ
คนทำเพจคนทำ YouTube หลายๆคนนะครับ อยากรู้ว่าเนี่ยไออันกาฬสินธุ์นี่ไออันกาฬสินธุ์นี่ ไล่ได้จากเพจนี่ได้ป่ะครับ ตอนนี้
ผม ก็มันมันมันบ่ได้เดะครับบ่ได้ได้แต่ YouTube อย่างเดียวครับ
เพจเจ้าผู้ติดตามเท่าไหร่
เพจผมผู้ติดตามมัน เดี๋ยวนี้เฟซเดะเป็นเฟซลงคลิปเรีล
อ่าเฟซเฟซแท้ๆที่ว่ามีคนติดตามนี่คือเฟซไหน
สาม สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่านอกนั้นคือปลอมหมด
แม่นครับ
อ่าคู่ <laughs> เพจปลอมแสนสองแสน เฮ้ย YouTube ได้ป่ะนี่
YouTube อั่นคนติดตามแสนกว่า
โอ้ไล่ไล่ได้ดีป่ะ YouTube เดือนหนึ่ง
บ่ครับเดือนหนึ่งเดือนละสามสี่พันครับ
เอาดิ
แต่กี้มันได้เป็นหมื่นแต่เดี๋ยวนี้มันบ่ได้แล้ว บ่ได้ถึง ครับ
เอาเลยเจ้า ก็เดี๋ยวมาออกรถอยู่เต็นท์มังกร
อืมไป อันนั้นครับ
บ่ได้ออกเต็นท์มังกรแต่ว่าเอามาให้เพิ่นซ้อมให้บ่
อ๋อไม่เป็นเช็คให้ครับ
อ๋ออันเดียวกัน <laughs> อันเดียวกัน
ครับ
โอ้ อันมีหมูก็บอกได้นี่ได้เต็นมังกรนี่แหละบอกคนมาเอานี่แหละ
ครับผม
ออกรถพร้อมซ่อมให้พร้อม
เออบอกบอกเด้อไปซื้อเต็นท์อื่นอยู่นี่เช็คให้บอก
ครับ ครับ <laughs> เดี๋ยวสิบอกลูกค้ามาซื้อ
โอ้ย
บอกแต่ลูกค้ามาซื้อลูกค้ามาซื้อกู
<laughs> เพราะฉะนั้นมันมันมีรถอันคันที่ผมอยากได้ครับ
เอาไอ้เต้นรถเก๋งเก่าผมไม่ค่อยมีเก่าซีวิกซี
อ๋อไอ้เก่งเก่า
ครับ
วิกรุ่นนี้ไม่มี
ครับ
อืม
ยังไม่มีคนมาเทิร์น
อืม
อันนี้ต้องบอกก่อนนะทุกคนอันนี้คือเนื้อที่ เมื่อวานนะไม่ใช่เนื้อวันนี้นะ มันจะโดนน้ำแข็งแต่ข้างในมันยังสดอยู่ใช่ไหม
อืม
ยังสดอยู่ นะครับกินดิบได้อยู่ แต่ผู้มักผู้ใดบ่มักก็ขอโทษขออภัย
นี่ทำเมนูอะไรนี่
ก้อยตากล้องไม่ตัวเนี่ย
มาเอาเลยกินเลยกินเลยอยู่ผมถ่ายให้เอาเขารอยศพินโยนานกว่าจะเสร็จ
ย่างแพงไว้ ย่างแพงไว้ตากล้องเนี่ย
กะเพราหมูกรอบวันนี้ครับ
นี
ที่เต็นท์มังกรนะครับ
่
เนี่ย
นี่อ่ะ
วันนี้ได้มาเต็นท์มังกรอุดรธานี
อ่า
ที่เต็นท์ขายรถมือสองนะครับ
อ่าถ้าได้เหรียญเยอะแบ่งกูด้วยนะคลิปนี้นะ
อ่าอย่าลืมมาอุดหนุนเต็นท์อ่ามังกรอุดรธานีของเสี่ยเล่หน่อยนะครับ
อ่า
อ่าใครอยากได้รถนะครับรถกระบะ
อ่ากินข้าว
รถกระบะรถเก๋งรถอะไรก็มาซื้อกับเฮียเขาหน่อยครับ
เออกินข้าวก่อนเขาโฆษณากินข้าวก่อน <laughs> เอา
ครับ ครับผม
ผู้นึงฟักลาบขาอยู่นั้น เดี๋ยวก็กินเขาก็
เขา
มันเซ้ยนะ
อืม
นี่เขาเรียกว่าอะไรนี่กะเพราอะไร
กะเพราหมูกรอบครับ
นี
ห่ มูกรอบหอมๆครับ
อืมหมูกรอบหอมๆแล้วโอ้ยมืออาชีพไปเลยวะ มืออาชีพด้านกับข้าว เอาไข่ดิไข่ นี่ไข่
อืม
เอาไปเลย
สั่งไข่ดาวด้วยก็เลยมีไข่ดาวมา
อืม
แคปเอามาส่งครับ
อืม
แคปเอามาส่ง
เอาจับออกไปเลย
โอ้ไข่ดาวทอดตรงกลางไม่สุกไม่เป็นไร เหมือนเดิมนะคำแรกก่อนครับ
อืมทำลงไปปิดไว้มันจะเย็น อืม
อืมอร่อยมาก กับข้าวที่นี่อุดรธานีนี่ ทำกับข้าวอร่อยมากครับ
อืม
อืม กะเพราหมูกรอบ
อ่ากล่องละร้อยยี่สิบนะจ่ายผมด้วย
ครับได้ครับ
<laughs>
ครับ อืมก็ช่วงนี้ นั่งกินข้าวอ่ะกำลังกำลังเขากำลังทำลาบก้อย <laughs> ฝั่งด้านนู้น
อืมอืมรถพินโยกำลังทำลาบก้อย แต่พี่อันบอกว่าตามสั่งน่าจะอร่อยกว่า
อันนี้ยังไม่ พอดีท้องเริ่มกระเพาะเริ่มเริ่มแสบท้อง <laughs> เริ่มถามหาข้าวเฉย <laughs> นะครับข้าวเที่ยงยังไม่กินแต่ว่าเดี๋ยวนี้เกินเที่ยงแล้วครับ
อืมจะโมงแล้วตอนนี้
เดี๋ยวนี้น่าจะจบอยู่น่าจะบ่ายบ่ายจะบ่ายสองแล้วเหรอ <laughs> นะครับ ถือว่ามาจากบ้าน <laughs> ประมาณสามชั่วโมง ครับ
ฉีดซาๆเอาค่อยประหยัดน้ำมันเนาะ
ครับ นี้ตามที่เฮียเล่สั่งนะครับก็เลยได้มา <laughs> นะครับ
สั่งมาเห็นหยัง
<laughs> สั่งมา ถ่ายคลิปมา นี่นะครับ ก็ก็เลยได้มา
<laughs> ได้กี่คลิปแล้ววันนี้
เอ่อได้ รู้สึกว่าจะ ได้หลายคลิปอยู่นะครับ นะครับได้หลายคลิปอยู่
อืม
นะครับผมก็เอาแค่คลิปนี้คลิปเดียวพอ
<laughs>
<laughs> นะครับ
ไหนแล้วคลิปตัวใส่คลิปเงาบนเนาะคนอื่นเขาถ่ายสิบห้าวิยี่สิบวินาทีเดียวอันนี้แล้วคลิปผมผมต้องเท่าไหร่ยี่สิบนาทีป่ะ
สิบนาทีเกือบยี่สิบครับบางครั้ง
โอ้โห
<laughs>
เราต้องกินข้าวตลอดคลิป ทำอย่างอื่นก็ไม่ได้
ก็ คนชอบดูกับข้าวเพราะว่า ช่องผมจะทำแต่เมนูอาหารก็จับถ่ายร้านร้านอาหารครับมีคนจ้างไปถ่ายก็ไป
อืม โอ้ค่าจ้างที่เท่าไหร่ค่าเขาจ้าง
คิดละสามพันครับ
อืม
พอได้กินแล้วแต่บางคนนะครับบางคนก็
อืมถ้าใกล้ๆกับสามพัน
ใช่ครับ
อ่า
แล้วแต่ บาง
ถ้าใกล้ๆล่ะใกล้ๆก็มีค่าเดินทางให้ด้วยใช่ไหม ต้องมีค่าเดินทางหน่อย
ใช่ ใช่ครับ
อ่า แต่ไปหมดไหมทั่วประเทศไปหมดไหม
อยากไปอยู่ครับ
อ่าทั่วภูเก็ตเขาจ้างไปอย่างเงี้ยโรงแรมระดับห้าดาวอย่างเงี้ย เขาจ้างไปรีวิวเขาจ้างมาสักสองแสนไปไหม
ไปครับไปครับ
อ่านะ
ครับ
ดูไหมนะครับเจ้าของโรงแรมเจ้าสัวต่างๆนะครับที่เป็นโรงแรมระดับห้าดาวนะครับจ้างอันกาฬสินธุ์ไปรีวิวได้นะครับคิด rate แค่สองแสนบาทครับ ยศพินโยจ้างไปไหมไปร้านน่ะคิดห้าพันพอร้านของยศพินโยน่ะ
ได้ครับได้
<laughs> อืม
ครับ อันนี้ก็ได้เฮีย
ฮะ
อันนี้ก็ได้ครับ
มันเพิ่งสิบสิบสองนาที เท่านี้เหรอ อืม เอาโอเคครับผม ก็สิบกว่านาทีแล้ว YouTube ก็น่าจะได้เหรียญแล้ว
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บสวัสดีครับ
ครับผม